สวัสดีท่านผู้ชมที่กำลังรับชมอยู่ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาบอกถึง ห้า ข้อห้ามนะครับ การรดน้ำให้กับต้นทุเรียนนะครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่าการรดน้ำให้กับต้นทุเรียนของเราเนี่ยมีทั้งข้อดีและข้อเสียนะครับ แต่วันนี้นะครับผมจะมาบอกถึงข้อห้ามแล้วกัน ห้า ข้อนะครับที่เราไม่ควรทำนะครับ เกี่ยวกับการรดน้ำให้กับต้นทุเรียนของเรานะครับ โอเคนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ข้อที่หนึ่งเลยแล้วกันนะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับ การรดน้ำให้กับต้นทุเรียนเนี่ยข้อห้ามที่หนึ่งนั่นก็คือ หนึ่ง ห้ามรดน้ำเช้าเย็นนะครับเนาะอ่าทำไมต้อง ห้ามรดน้ำเช้าเย็นนะครับ เพราะว่าการรดน้ำช่วงเช้าและเย็นเนี่ยมันจะทำให้ดินนะครับ ที่อยู่บริเวณรอบโคนต้นของต้นทุเรียนของเราเนี่ยมันยังชื้นและแฉะอยู่ตลอดนะครับ การที่ดินชื้นแฉะอยู่ตลอดนะครับ มันไม่เป็นผลดีให้กับต้นทุเรียนของเรานะครับ เนื่องจากว่า หากดินของเราเนี่ยชื้นแฉะอยู่ตลอด มันจะทำให้ดินของเราเนี่ย มีค่าความเป็นกรดได้นะครับเนาะค่า พี เอช เนี่ยมันจะปรับลงต่ำลงได้ทำให้ดินเป็นกรดได้นั่นเองนะครับเนาะเมื่อดินเป็นกรดนะครับ มันก็มีโอกาสเสี่ยงที่จะทำให้เกิดโรคเชื้อรานั่นเองนะครับเนาะ หากดินชื้นแฉะอยู่ตลอดเนี่ยมันจะทำให้ความชื้นแฉะเนี่ยสะสมนะครับ แล้วก็ทำให้เอ่อ เกิดโรคเชื้อราได้นะครับ ดังนั้นเราไม่ควรรดน้ำเช้าและเย็นนะครับอ่าอันนี้คือข้อห้ามข้อที่หนึ่งนะครับ ต่อไปข้อห้ามข้อที่สองนั่นก็คือห้ามรดน้ำทุกวันนะครับ ทำไมเราถึงต้องห้ามรดน้ำทุกวันอย่างที่ผมบอกนะครับว่า ต้นทุเรียนนะครับ เป็นต้นไม้ที่ขาดน้ำไม่ได้นะครับ ต้องการน้ำอยู่ตลอดนะครับ นะแล้วก็ชอบน้ำนะครับ แต่เขาไม่ได้ชอบน้ำมากนะครับ ต้องบอกก่อนนะ การรดน้ำทุกวันเนี่ยอย่างที่ผมบอกนะครับ หากดินเราชื้นแฉะอยู่ตลอดเนี่ยมันมีโอกาสที่จะเกิดโรคกับต้นทุเรียนของเราได้นะครับ นั่นคือโรคเชื้อรานะครับ ดังนั้นการรดน้ำทุกวันเนี่ย ท่านผู้ชมอาจจะคิดว่า เอ๊ะ พออีกวันหนึ่ง เรารดน้ำวันนี้ไปแล้วใช่ไหมครับ พออีกวันหนึ่งใช่ไหมครับ ดินหน้าดินเนี่ยมันแห้งแล้วนะครับ แต่ท่านผู้ชมอย่าลืมนะว่าดินเนี่ยมันมีหลายชั้นผิวดินมากนะครับ หน้าดินเขาแห้งแต่ใต้ผิวดินถัดลงไปเนี่ยอาจจะยังแฉะหรือชื้นอยู่ก็ได้นะครับ ดังนั้นเราไม่ควรรดน้ำทุกวันนะครับ ถึงหน้าดินจะแห้ง ต้นทุเรียนเขายังมีความชื้นอยู่ภายในผิวดินอยู่แล้วนะครับเนาะเราไม่ควรเติมน้ำเข้าไปให้มัน หน้าดินเนี่ยเปียกชื้นอยู่ตลอดนะครับเนาะถ้ารดทุกวันเนี่ยหน้าดินผืนดินเนี่ยมันอาจจะชื้นแฉะอยู่ตลอด แต่ใต้ดินอาจจะยังแฉะอยู่นะครับ ดังนั้นเนี่ยมันจึงทำให้นะครับต้นทุเรียนของเราเนี่ยนะมีโอกาสเป็นโรคเชื้อราได้เพราะว่าความชื้นแฉะที่มันสะสมและเกิดโรคเชื้อรานั่นเองครับดังนั้นไม่ควรรดน้ำทุกวันนะเพราะว่าชาวสวนทุเรียนจริงๆเนี่ยเขาก็จะไม่รดน้ำทุกวันนะครับ ผมกล้ายืนยันได้ ลองไปถามชาวสวนทุเรียนดูได้นะครับเขาจะไม่รดน้ำทุกวันนะครับ อ่ะถ้าเกิดจะรดทุกวันได้นะก็ต่อเมื่อในช่วงหน้าแล้งจริงๆนะครับ เช่นอาจจะรดวันนี้พรุ่งนี้แต่วันต่อไปเขาอาจจะหยุดอยู่ดีนะครับเขาจะไม่รดติดต่อกันไปเรื่อยๆอย่างนี้นะครับอ่าโอเคนะครับ ข้อที่สองคือห้ามรดน้ำทุกวัน ต่อไปข้อที่สามนะครับ ข้อที่สามนั่นก็คือ <coughs> เรานะครับ ไม่ควร รดน้ำในช่วงบ่ายนะครับหรือในช่วงที่อากาศร้อนจัดๆนะครับอ่าห้ามเด็ดขาดคือห้ามรดน้ำช่วงบ่ายหรือช่วงที่อากาศร้อนจัดทำไมทำไมเราถึงต้องห้ามรดน้ำในช่วงบ่ายหรืออากาศร้อนจัดเนื่องจากว่าหากรดน้ำไปในช่วงนี้ช่วงบ่ายหรืออากาศร้อนจัดเนี่ยนะครับการที่เรารดน้ำไปแล้วนะครับ เนาะและอากาศที่ร้อนจัดเนี่ยมันจะทำให้น้ำที่เรารดไปเนี่ยมันระเหยขึ้นไป ได้ไวมากนะครับ นอกจากจะทำให้เราเสียน้ำไปโดยแบบ เปล่าประโยชน์ส่วนหนึ่งแล้ว นะครับเนื่องจากน้ำที่มันระเหยขึ้นไปใช่ไหมครับเนาะมันยังมีโอกาสที่จะทำให้ต้นทุเรียนเราเนี่ย เป็นโรค เอ่อเป็นโรค sunburn นะครับได้หรือโรคใบไหม้ได้นะครับทำไมถึงเป็นโรค sunburn หรือใบไหม้ได้เนื่องจากว่าอากาศที่ร้อนจัดนะครับบวกกับน้ำที่เราลดลงไปแล้วมันระเหยขึ้นมาเป็นละอองน้ำไปโดนกับใบทุเรียนนะครับเนาะมันก็ทำให้ใบทุเรียนเนี่ยเอ่อมันโดนกับความร้อน นะที่เกิดขึ้นจากการระเหยของไอน้ำได้นะครับเนาะมันจึงมีโอกาสเสี่ยงที่จะเป็นโรค sunburn ได้นั่นเองนะครับดังนั้น ควรหลีกเลี่ยงนะครับการรดน้ำในช่วงบ่ายนะครับหรือห้ามรดน้ำในช่วงบ่ายหรือช่วงที่อากาศร้อนจัดละกันนะครับให้เราไปรดน้ำในช่วงเช้า แทนนะครับจะดีที่สุดนะครับเนาะอ่าอย่างที่ผมบอกนะไม่ควรรดน้ำในช่วงบ่ายนะครับเนื่องจากว่าเราจะเสียน้ำไปโดยแบบเปล่าประโยชน์ส่วนหนึ่งแล้วจากการที่มันโดนความร้อนแล้วมันระเหยขึ้นไปนะครับแล้วทำให้ต้นทุเรียนเราเนี่ยมีโอกาสที่จะเป็นโรค sunburn ได้นะครับหรืออีกอย่างหนึ่งก็คือว่าต้นทุเรียนของเราเนี่ยอาจจะได้รับน้ำไม่เพียงพอเนื่องจากว่าเราเสียน้ำจากการที่มันระเหยไปนั่นเองนะครับ โอเคนะครับนี่คือข้อที่สามต่อไปข้อห้ามข้อที่สี่นั่นก็คือ ห้ามรดน้ำมากเกินไปนะครับ อ่ายังไงคือการรดน้ำมากเกินไปแบบนี้ครับท่านผู้ชมอ่ายกตัวอย่างนะครับท่านผู้ชมปลูกทุเรียนนะครับต้นนี้ของผมอาจจะสองปีสมมุตินะครับต้นนี้สองปีอ่าอีกต้นหนึ่งอาจจะปลูกได้ประมาณ สองเดือนนะครับทีนี้เวลาเรารดน้ำใช่ไหมเราอาจจะรดน้ำพร้อมกันนะครับเนาะอ่า เท่าๆกันในเวลาเท่ากันอาจจะรดสามสิบนาทีเพราะต้นนี้มันสองปีใช่ไหมอ่ามันอาจจะต้องต้องการน้ำ อ่าประมาณสามสิบนาทีในการรดนะครับแต่อย่าลืมว่าไอ้สองเดือนเนี่ยมันต้นเล็ก ต้นเล็กเนี่ย เอ่อการให้น้ำของมันเนี่ยมันต้องน้อยกว่าต้นใหญ่นะครับเนาะเพราะว่าเนาะอะไรในเรื่องของ ต้นลำต้นกิ่งใบต่างๆเนี่ยมันยังเล็กมันยังน้อยอยู่นะครับการที่เราให้น้ำเท่าๆกันเท่ากับว่าเราจะให้น้ำเขามากเกินไปนะครับเมื่อการให้น้ำมากเกินไปแล้วมันจะเกิดอะไร มันมีโอกาสที่ทำให้ต้นของเราเนี่ยใบเหลืองได้นะครับเนาะดังนั้นควรจะ จัดสรรเวลาในการให้น้ำนะครับ ตามขนาดของต้นทุเรียนด้วยนะว่าต้นทุเรียนอายุกี่เดือนกี่ปีกี่ปีควรให้น้ำเวลาไหนขนาดไหนเท่าไหร่อย่างนี้นะครับเนาะอ่าไม่ควรให้น้ำมากเกินไปนะครับ ไม่งั้นต้นทุเรียนอาจจะเกิดอาการใบเหลืองได้นะครับโอเคนะครับแล้วข้อสุดท้ายเนี่ยข้อสุดท้ายเนี่ยจะเป็นข้อห้ามสำหรับท่านผู้ชมที่เขาเรียกว่า ปลูกทุเรียนไว้กินเองละกันนะครับเนาะเช่นเอ่ออาจจะปลูกไว้กินเองสักสองต้นสามต้นนะครับข้อห้ามข้อสุดท้ายนั่นก็คือ ห้ามใช้ แรงดันน้ำที่มีความแรงนะครับ มารดน้ำให้กับต้นทุเรียนของเรานะครับผมเชื่อว่าท่านผู้ชมที่ปลูกทุเรียนไว้กินเองเนี่ยนะและสักสองสามต้นเนี่ยเวลารดน้ำเนี่ยอาจจะเคยใช้สายยางรดหรืออาจจะใช้ บัวรดน้ำแต่เป็นบัวที่อาจจะ บางคนอาจจะลืมใส่ฝักบัวที่มันมีรูๆใช่ไหมครับเนาะเวลาน้ำมันเอ่อรดเนี่ยเวลาน้ำมันลงไปมันจะเป็นแรงดันน้ำที่ค่อนข้างแรงมากนะครับเหมือนการใช้สายยางฉีดไปที่ตามโคนต้นนะครับ อ่ะทำไมเราถึงต้องห้ามแบบนั้นเพราะว่าน้ำที่มันเอ่อลงไปแบบในแรงดันที่มากๆเนี่ยมันจะทำให้ดินเนี่ยนะ มันทำไมครับเป็นหลุมเป็นบ่อหรือกระเซ็นขึ้นมาได้ทำให้ดินแตกกระจัดกระจายได้เมื่อดินแตกกระจัดกระจายมันจะทำให้รากของทุเรียนของเราเนี่ยนะไม่มี เอ่อที่ยึดเกาะนะครับนั่นก็คือดินนะครับที่มันแตกกระจัดกระจายออกไปมันก็ทำให้รากทุเรียนของเราเนี่ยไม่มีที่ยึดเกาะทีนี้จะเกิดอะไรขึ้นนะครับเมื่อรากทุเรียนเราเนี่ยมันเป็นรากตะขาบหรือรากฝอยใช่ไหมครับอ่าแล้วมันอยู่หน้าดินไม่มีดินไม่มีอะไรมาคอยกบปกป้อง เอ่อเขาแล้วนะครับเมื่อเขาโดนความร้อนจัดๆหรือแสงแดดเนี่ยแบบนี้แรงๆอยู่ทั้งวันเนี่ยมันจะทำให้รากทุเรียนของเราเนี่ยมีโอกาสที่จะ ไหม้ได้นั่นเองนะครับเนาะหรือเกิดความความเสียหายจากความร้อนได้นะครับเนาะ อ่านี่คือข้อห้ามข้อที่ห้านะครับเนาะแล้วก็จบกันไปแล้วนะสำหรับห้าข้อห้าม การรดน้ำให้กับต้นทุเรียนนะครับอืม ทีนี้ผมก็แค่ถ่ายต้นทุเรียนให้ดูแค่สองต้น นะครับเนาะก็ต้นนี้ก็เพิ่งแตกยอดไปนะครับเห็นไหมครับว่าเพิ่งแตกยอดสวยๆเลยนะต้นทุเรียนต้นนี้นะเห็นไหมว่า กิ่งก้านเขาจะยาวมากนะเป็นทรงพุ่มจริงๆต้นทุเรียนของผมจะเป็นทรงพุ่มจริงๆนะครับนะจะไม่ค่อยเป็นต้นที่สูงเท่าไหร่ผมจะเน้นให้มันพุ่มออกข้างก่อนนะครับความสูง เอาเป็นอันดับสองทรงพุ่มมาเป็นอันดับหนึ่งนะต้นทุเรียนของผมจะเป็นแนวนี้เกือบทุกต้นเลยนะครับหากใครที่ติดตามผมอยู่ตลอดนะครับเนาะโอเคนะครับหากท่านผู้ชมชื่นชอบนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็คือว่าข้อห้ามในการรดน้ำทุเรียนนะครับหากชื่นชอบก็อย่าลืมนะครับช่วยกดไลค์นะครับกดแชร์ให้กำลังใจผมนิดนึงก็ยังดีให้กำลังใจผมหน่อยนึงก็ยังดีนะครับเนาะท่านผู้ชมเข้ามาดูท่านผู้ชมไม่ได้เสียอะไรเลยนะครับเนาะอาจจะได้ความรู้อ่าหรือท่านผู้ชมอาจจะไม่ชอบแต่อาจจะได้ดูเห็นอ่าบรรยากาศในสวนของผมหรือต้นทุเรียนของผมเนาะความเปลี่ยนแปลงอะไรอย่างเงี้ยนะยังไงก็ช่วยกดไลค์นะหรือกดแชร์กับผมหน่อยละกันนะครับใครที่เคยดูคลิปของผม มาตั้งแต่แรกๆอ่าก็ช่วยคอมเมนต์พูดคุยกันหน่อยก็ได้หรืออาจจะมาคอมเมนต์ให้กำลังใจผมบ้าง ได้ก็ยิ่งดีนะครับเนาะอ่า เห็นไหมมาดูมาดูต้นนี้สักหน่อยหนึ่งแล้วกันอยากให้ดูเพราะว่าอะไรเพราะว่าเนี่ยใบใบทุเรียนกับผมหรือกิ่งยอดเนี่ยมันยืดมาออกมากออกมามากแล้วเห็นไหม เห็นไหมครับเนี่ย นะครับเห็นไหมอ่า ต้นนี้นะก็น่าจะเกือบปีสองละเข้าปีที่สองแล้วแหละต้นนี้นะเห็นไหมการแตกยอดเป็นยังไงบ้างครับ นะเทคนิคการใส่ปุ๋ยเทคนิคการดูแลการฉีดปุ๋ยทางใบการใช้ขี้เถ้าถ่านหรือเทคนิคในเรื่องอื่นๆเนี่ยผมมีการทำคลิปบอกไว้หมดเนาะผมทำคลิปมาแล้วประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบคลิปนะครับใครอยากจะ เข้าไปดูเทคนิคต่างๆก็สามารถเข้าไปย้อนดูได้ในช่อง YouTube ของผมนะครับเนาะคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับเนาะ วันนี้พอดีแบบ เขาเรียกอะไรอากาศประมาณ เจ็ดโมงกว่าเกือบแปดโมงแล้วเนี่ยอากาศช่วงนี้นะครับพอดีตื่นนอนมานะก็เลยอยากจะมาทำคลิปนะครับ แนะนำข้อห้ามการรดน้ำกับท่านผู้ชมนะครับนะโอเคครับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้แหละเดี๋ยวเจอใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับว่าจะเป็นในเรื่องของอะไรก็ฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้นะครับสวัสดีครับ